สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอรีวิวในช่องของเรานะครับ ในวันนี้ก็จะเป็น มาตามสัญญานะครับ ก็คือจะเป็นการรีวิวลองของ ส่วนตัวเครื่องที่จะนำมาทดลองกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Huawei Matebook สิบสี่ นะครับ ซึ่งผมเคยมีทำ รีวิวรอบเครื่องให้ดูกันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า Huawei Matebook สิบสี่ ตัวเนี้ย มันใช้งานแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ อาจจะพูดถึงในเรื่องของสเปคให้ฟังอีกสักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว ซี พี ยู ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับ มีแรม แปด กิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ตัวเครื่องขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับ เรื่องของการออกแบบนี่ก็ จะเป็นในเรื่องของ อ่าการออกแบบที่มีความเรียบหรูดูดีน่าใช้งานนะ เวลาเราเอาไปใช้งานนอกสถานที่อันเนี้ย การันตีว่าดูดีแน่นอน เพราะว่าผมเอาไปใช้งานนอกสถานที่มาบ่อยมากๆแล้วสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ เราใช้ก็ ก็มีคนแอบเหล่เหมือนกันว่าเราใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็อันนี้เราก็ ไม่อายไม่อายนะครับ ก็คือไม่ สามารถเชิดหน้าชูตาได้ใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ตัวนี้ยังมีโปรโมชั่นกับทาง Banana ไอ ที อยู่นะครับ ซึ่งราคาโปรโมชั่นก็อยู่จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าจะลงราคานี้ยาวแล้วล่ะ เพราะว่า ผมซื้อมาประมาณ เดือนหนึ่งแล้ว ก็ยังเป็นราคานี้อยู่นะครับ จนกว่าของจะหมดแล้วกัน ใครอยากได้ตัวนี้นะ ตอนนี้ยังมีของอยู่นะครับ ก็ลองไปหาดูที่ Banana ไอ ที นะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมแต่อย่างใด แต่อันนี้คือเอามาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจ เอาละเรามา เริ่ม ทดลองกันเลยนะครับ ตัวเครื่องขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยแบบ สองต่อสาม ซึ่งเป็นอัตราส่วนหน้าจอแบบเดียวกับที่ใช้ใน อ่าโน้ตบุ๊กยี่ห้อ Apple นะครับ <laughs> ตัวดีไซน์ก็ ดูแล้วก็มีความคล้ายคลึง Apple พอสมควรนะ ก็ ลองดูครับ บางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะ คือ ถ้าจะใช้ Apple คุณก็ Apple ไปเลยนะ คุณจะมาเป็น ตัวนี้ทำไมอ่ะมาดูเรื่องของการกางหน้าจอกันก่อนนะครับ เครื่องนี้กางหน้าจอสูงสุดได้ประมาณนี้นะครับ น่าจะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ แบนไปเลย คือค่อนข้างที่จะ ลาบไปเลยนะครับ ถึงมันจะไม่แบนไปเลยก็ตามก็ค่อนข้างที่จะลาบนะครับ ก็กางได้ค่อนข้างเยอะ ตัวหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอกระจกนะ หน้าจอกระจก ไม่ใช่ทัชสกรีนแต่อย่างใด นะ นี่ไม่ใช่ทัชสกรีนนะ ไม่ทัชแน่นอนนะครับ ตัวรุ่นที่เป็นทัชสกรีนจะเป็นตัวรุ่น Huawei Matebook สิบสี่ เอส นะครับ ถ้าเป็น สิบสี่ เอส มี S ต่อตูดเนี่ย เดาว่ามันคือทัชสกรีนไว้ก่อนนะครับ แต่ตัวนี้เป็น สิบสี่ ธรรมดา ไม่ทัชสกรีนนะครับ หน้าจอ สามต่อสอง ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อัตราส่วนนี่ สองพันห้าร้อย คูณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อัตราส่วน สามต่อสอง ก็หน้าจอมันก็จะดูยาวๆนิดนึงนะ ทีนี้อันนี้ผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เรื่องของการ boost up นะครับ ก็คือการเปิดตัวเครื่องความเร็วนี่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ เปิดปุ๊บ กดสแกนลายนิ้วมือก็ติดปั๊บนะครับ ลองให้ดูอีกทีนะครับ ปิดไปนะครับ เปิดขึ้นมาใหม่ ปั๊บ ติดทันทีนะครับ เปิดขึ้นมาติดทันทีเลย ความสว่างหน้าจอ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ค่อนข้างสว่างสำหรับ สีหน้าจอนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวแสงสีเสียงกัน แสงสีเสียงก็คือแสงหน้าจอสีหน้าจอแล้วก็เสียงนะครับ ว่ามันมีแสงมีสีมีเสียงเป็นยังไง มาดูที่ แสงหน้าจอเมื่อกี้ก็คือความ ความสว่างเนี่ยสามร้อยนิตนะครับ ถ้าเกิดเราปรับลงสุด อันนี้มืดสุดนะ มืดสุด มืดสุดจะอยู่ที่ประมาณนี้ มืดสุดนะครับ ก็คือยังเห็นรายละเอียดอยู่นะครับ ปรับสว่างสุดก็ ค่อนข้างสว่าง ค่อนข้างจัด สู้ ถามว่าสู้แสงอาทิตย์ได้ไหม ก็ แทบจะสู้แสงอาทิตย์ได้แล้ว ก็คือแบบเอาไปใช้งาน นอกสถานที่ที่เป็น Open Air เนี่ย มันก็พอที่จะ สู้แสงได้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดแบบสว่างจนชัดเจนนะ พอไปออกไปออก พอเอาไปส่องกระแดดเนี่ยมันก็มืดหมดแหละจอนะครับ อะไรไม่มีอุปกรณ์ใดในโลกจะสู้ความสว่างจากดวงอาทิตย์ได้อยู่แล้วนะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู <coughs> แสงสีอ่ะมาดูสีเมื่อกี้แสงเราพูดแล้วมาดูสี เดี๋ยวผมลอง search rainbow Rainbow Video โฟร์ เค นะ เพื่อที่จะดู สีหน้าจอกันหน่อยว่าสีหน้าจอเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ ให้มุมมอง ให้มุมมองค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถที่จะ มองได้หลายมุม เดี๋ยวผมรอเข้าวิดีโอ สามารถมองได้หลายมุมนะครับ ก็จะเป็นมุมมุมก้มมุมเงยนะ ด้านข้างนะครับ มองได้หลายมุม <coughs> แล้วก็ตัวสีก็ค่อนข้างที่จะ สดเลยนะครับ <coughs> ค่อนข้างที่จะสดสีค่อนข้างสวย นะ ทุกท่านลองดู ขออภัยถ้าเกิดแสงข้างหลังมันสว่างไปเดี๋ยวผมไปปิดแสงข้างหลังแป๊บนึง สีก็ สวยสดอย่างที่เห็น ในวิดีโอนี้นะครับ ไว้ใจได้ในเรื่องของค่าสีถ้าเกิดใครจะเอาเครื่องนี้ไปทำในเรื่องของ งานออกแบบ หรือว่างานทำในเรื่องของ ของสื่อออกแบบในเรื่องของพวกปกนิตยสารหรือทำเรื่องของงาน artwork งานกราฟิกงานดีไซน์นะครับสีหน้าจอค่อนข้างที่จะตรงตามสเปคนะเขาบอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นะครับดังนั้นตรงนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์นะสำหรับคนที่จะเอาไปทำงานออกแบบลักษณะแบบนี้นะครับผม ตัวสีให้ผ่านนะครับต่อมามาดูตัวเสียงกันนะครับ ลองมาฟัง เพลงกันนิดนึงนะลองมาฟังเพลงกันนิดนึงว่าคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงสุด อืม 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 คุณต้องมาลองฟังเองอ่ะ ผมว่าเสียงคุณภาพมันดีนะ ถึงมันจะ ดีสู้ลำโพงต่อแยกไม่ได้นะครับแต่ในเรื่องของ มิติ หรือว่า ความกังวานมันเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนนะในเรื่องของมิตินะครับ ฟังดูออก ได้มิติดีอ่ะอืมบอกไม่ถูก เรื่องของเบส มีมาให้เห็นบ้างนะครับ ไม่ถึงกับแห้ง อืม ผ่าน ความดังของเสียงนี่ ดังใช้ได้ ดังใช้ได้เลยนะครับ เอาละประมาณนี้นะครับ ฟังเสียงกันไปแล้วนะ ผมขอสรุปเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ความใส ความกังวาน มีมิตินะครับ ใช้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เรื่องของเสียงเบสนะครับ มีพอให้ได้ยินบ้าง พอกระชุ่มกระชวย แต่ว่าไม่ได้แบบตึบตับขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าสำหรับลำโพงโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ย ได้ระดับนี้ก็ค่อนข้างเป็นบุญแล้วนะครับ <laughs> โอเค แสงสีเสียงประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูการใช้งานบ้างนะครับ กับ Intel Core ไอ ห้า นะครับ กับการทำงานหลายๆ โปรแกรมหลายๆ หน้าต่างเนี่ย มันจะสามารถทำงานได้ดีไหมนะ ผมจะทำการทดสอบเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือผมก็จะทำการเปิดโปรแกรมทุกอย่างให้มันขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint นะครับ เปิดทุกอย่างขึ้นมาให้มันทำกันหลาย ๆ หน้าต่างทำกันหลาย ๆ งานนะครับ แล้วดูว่าการตอบสนอง <coughs> ยังดีอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็ไล่เปิดโปรแกรมมาเรื่อย ๆ นะครับ ไล่เปิดตัว Word ตัว Excel ขึ้นมาเรื่อย ๆ ก็คือเปิด เปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เปลี่ยน เปิดแล้วก็เปลี่ยน ก็คือให้มันเปิดให้เสร็จก่อน แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนไปเปิดตัวอื่นแบบนี้นะครับ เป็นไปตามสเต็ปในการทำงานจริงเนี่ย เราก็คงไม่ได้แบบเปิดเครื่องขึ้นมา อ๋อ ฉันจะเปิด Excel สิบ ไฟล์ เปิด PowerPoint สิบ ไฟล์ เอาไม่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  เราก็จะค่อยๆทำงาน ค่อยๆเปิด ค่อยๆปิดของเราไปแหละ ถูกไหมอ่า ดังนั้นอันนี้เราก็จะค่อยๆเปิด ค่อยๆปิดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูการตอบสนองว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองการทำงานได้ดีไหมนะครับ อันนี้ผมก็ไล่เปิดมาหลายไฟล์แล้วนะครับ ถ้าเราดู Excel เนี่ยสอง สี่ หก แปด แล้วนะครับ Excel แปด ไฟล์ Word ยังเป็นอ่าหนึ่งไฟล์อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีพวกโปรแกรมแชทต่างๆ ยังมีพวกโปรแกรมเมล มีเบราว์เซอร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิด Task Manager ขึ้นมาให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ Task Manager ซี พี ยู ยี่สิบเจ็ด แรมเนี่ยมีแปดกิกนะ ตอนนี้ใช้ไป เจ็ดจุดหก แล้วแน่นอน เพราะว่าเรามีการเปิดหลายโปรแกรมนะครับ โอเค เราก็จะยังคงเปิดมันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่ามันจะยังสามารถตอบสนองการทำงานของเราได้ดีอยู่หรือไม่นะครับ เปิดไปนะ สู้เขาสู้เขานะครับ สู้เขา เปิดไปเรื่อยๆ สู้เขานะ โอเคนะครับ ก็ เปิดมาได้หลายหน้าต่างแล้วนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เรายังสามารถที่จะ ทำงาน เปลี่ยนแท็บไปมานะครับ เปิดวิดีโอ ปิด อ่า ลองเปลี่ยน วิดีโอหน่อยสิ ก็ยังสามารถเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีนะครับ ยังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดี ไม่มีอาการ ค้าง แต่อย่างใดนะ ยังทำงานได้ดีนะครับ เนี่ยเปิดได้หลายแท็บ อันนี้เปิด Firefox ด้วยนะ เป็นการแบบ อ่าทำให้มันเกิดสภาวะทำงานที่ซับซ้อนอ่ะ ก็คือเปิดมันหลายๆอันนั่นแหละ เปิดมันขึ้นมาหลายๆอันนะครับ ก็ยังทำงานดีนะ เนี่ยดูหน้าต่างเพียบแล้วนะครับ หลายคนเขาทำงานจริงอ่ะ <coughs> ก็เยอะประมาณนี้นะ เขาก็เปิดแบบหลายโปรแกรมหลายหน้าต่างเยอะประมาณนี้เลยนะครับ เราก็ จำลองเลยว่าเราเองก็ทำงานหลายหน้าต่างแบบนี้ การตอบสนองยังดีอยู่ไหมนะครับ ก็ขอตอบว่าการตอบสนองก็ยังคง ดีอยู่ แต่มีอาการ อ่าเริ่ม ช้าลงนะครับ การตอบสนองเริ่มช้าลง เป็นธรรมดาสำหรับเครื่องที่มีแรมแปดกิก แล้วมันมีการใช้งานไป เจ็ดจุดห้า แล้วเนี่ย จาก เจ็ดจุดแปด ที่มันเหลือใช้งานเนี่ย มันก็ต้องเริ่มช้าเป็นธรรมดานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแกล้งมันอีกนะครับ ผมจะแกล้งมันอีก ผมจะ เปิด เกม เปิดเกมด้วยนะ เปิดพวกนี้ไว้แล้วก็เปิดเกมด้วยนะครับ แล้วดูว่ามันยังทำงานได้ดีอยู่ไหมนะ ผมหาเกมไม่เจออ่ะ ผมเปลี่ยนทั้งหมดก่อนอ่ะ เปิดเกม เปิดตัว Genshin Impact ค้างไว้เลย เปิดค้างไว้เลยนะ รันเลย รันเลยนะครับ เราดูว่ายังจะทำงานดีอยู่ไหมนะ ผมก็ จะทำการทดสอบสลับหน้าต่างไปมาไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อดู การ ตอบสนองของคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ resource แน่นอนครับ ซี พี ยู มันก็เด้งขึ้นมา สามสิบ ห้าสิบ นะครับ เพราะว่ามันมีการเปิดเกมนะ ตัวกราฟิกก็เริ่มเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้อ่ะลองดูดิระหว่างเปิดเกมเนี่ยยังตอบสนองดีอยู่ไหม การใช้งานเบราว์เซอร์นะครับ อันนี้ก็เริ่มมีโหลด เริ่มมีโหลดโหลดแล้วนะครับ แต่ถามว่าความเร็วระดับนี้เราสามารถรอมันได้ไหม ก็รอได้นะ ถึงมันจะช้าลง เราก็ยังรอได้นะครับ ตึกตับ ตึกตับ ได้ยินเสียงเกมไหม ตอนนี้เราเข้าเกมแล้วนะครับ นี่เข้าเกมแล้วนะครับ สลับออกไป สลับหน้าจอ ไปมาไปมานะครับ ลอง พิมพ์อะไร โมซัวตัวเหลงดู พิมพ์ได้นะตัวหนังสือก็ตามนิ้วนะครับเนี่ย ตามนิ้วนะ ตามจังหวะนะตัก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 ไหมยังไม่มีอาการแบบ พิมพ์แล้วตัวหนังสือไม่ขึ้นอ่ะ ถ้าเครื่องมันโหลดมากๆเนี่ย เราจะเคยเจอว่าพิมพ์แล้วตัวหนังสือมันจะไม่ขึ้นตามที่เราพิมพ์มันจะขึ้นมันจะขึ้นช้ากว่ามันจะไม่ขึ้นปลื้ดอย่างเงี้ยมันจะขึ้นปึ๊ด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 อย่างเงี้ยคือมีอาการแบบ ขึ้นไม่ทันอันนี้ก็ยัง ทันอยู่นะครับ ถึงจะเปิด Excel มาหลายไฟล์และ Excel ผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแค่ Excel ธรรมดานะบาง Excel เนี่ยก็จะเป็น Excel ที่ต้องมีการพอดกราฟ บาง Excel เนี่ยก็ต้องทำเป็นแบบ เป็น Excel ที่เป็นแบบ dashboard นะครับเป็น dashboard แบบนี้ซึ่งมันก็จะมีสูตรมีอะไรอยู่ในนี้นั่นแหละนะครับระดับหนึ่งแหละ ก็คือไม่ได้เป็น Excel ที่คีย์ข้อมูล plain ๆละกันนะ เป็น Excel ที่มันจะต้องมีการแบบ โหลดด้วยนะครับโหลด process ด้วย ตอนนี้ ซี พี ยู ก็เด้งไป หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วแต่ตามจังหวะนะครับ กดเข้าเกมไปเลย <laughs> การทำงานก็ยังโอเคนะครับแรมก็เต็มเรียบร้อยนะ ลองเปิด YouTube ซิอ่าลองแกล้งมันหน่อย เปิด YouTube แล้วมันยังจะทำงานได้ไหมนะ เอาอะไรดีเอาอันนี้แหละ แต่เราต้องปิดเสียงหน่อย YouTube ยังดูได้ไหมก็ยังดูได้ ตั้งความละเอียด อ่ะ เอช ดี Full Screen หน่อย ก็ยังดูได้นะครับสำหรับ YouTube นะ อืม เอผมก็เปิดอะไรที่มัน คิคุอาโนเนะแบบนี้ขึ้นมาได้เนาะ ลูกเพจเขารู้หมดว่าเราชอบแนวนี้ <laughs> เออ เออยอมรับชอบอะแหละ โลกนี้ช่างสดใสจะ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 พอพอพอ <laughs> เออ ไปดูที่ตัวเกม นะครับอ่ะลองกดเข้าเกมดู เทสเกมไปเลยนะครับทำมันทั้งแบบนี้แหละนะ ทำมันทั้งแบบนี้แหละ ดูซิพอไหมนะครับ ซี พี ยู เพียงพอไหม speed เพียงพอไหม เริ่มจะไม่พอ มันก็แกล้งมันเกินไปนะครับ อย่างเงี้ยแกล้งมันเกินไป เราก็ต้องทำการปิดอะไรบ้างแล้วล่ะ บ๊ายบายจ้ะ ปิดไปนะ เราก็ควรจะต้องปิดโปรแกรมเพื่อช่วยเครื่องเขาหน่อยนะครับ แรมแปดนะ ทำงานเนี่ยกันแรมสิบหก งานก็จะทำเกมก็จะเล่น มันก็ไม่ใช่ วิดีโอก็จะดูนะ เออ มันก็ไม่ใช่นะครับ ปิดไปช่วยเขาหน่อยนะครับ ช่วยเขาหน่อย ปิดพอยัง ปิดให้หมด หมด Excel นะครับ อ่ะ ปิดไปแล้วไหนลองดูซิ เกมเข้าได้ยัง โอเค เกมเข้าได้แล้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอที่ผมตั้งนะครับ ก็จะเป็นแบบ อ่า กราฟิก ตาม ตาม native หน้าจอไหม ตาม native หน้าจอเลย อ๋อ ผมมาพูดความละเอียดหน้าจอผิดนะครับ ผมขออภัยนะ ขออภัย ขออภัย เครื่องนี้ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ คุณภาพกราฟิกนี่ผมตั้ง Low Set นะ เดี๋ยวลองดูตั้ง Low แบบ Default นะครับ เพราะตัวนี้มันเป็น Intel Iris นะ ตั้ง Low เนี่ยผมว่ามันทำงานได้แหละ เอา Low ธรรมดานะ ไม่ต้องถึงกับขนาด Low Set นะครับ แล้วลองดูว่ามันโอเคไหมนะ
Wherever you need me, I'll be there.
อย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับ อย่าเพิ่งเวียนหัว เดี๋ยวผมจะพยายามบินตรงๆนะ แล้วเราลองดูว่ามันมีอาการกระตุกไหมนะครับ นี่ก็คือบินไปหน้าบ้าน บินไปหน้าบ้านนะครับ ก็ยังเล่นได้ลื่นไหลนะครับ ยังไม่กระปึกกระปักให้เห็นชัดเจนเท่าไหร่ เออ ลองไปตีมอน ลองไปตีมอนลองไปตีมอนดูนะครับ ไม่รู้มีมอนที่ตีไหมนะ ผมก็เทสแต่ตรงนี้แหละว้าไปว้าไป ดูซิมีมอนให้ตีไหม อ่ะ มีมอนให้ตีรอลองไปตีมอนหน่อย ฮัสซา ซัดฟัวฟัวฟัว พัว เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เอาหินมา อ่ะอ่ะ ชับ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  ชับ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  มีอาการ แหลกนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่ามีผลไหมก็อาจจะมีผลช่วงฉุกละหุกนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นแบบ เดินทางตามป่าตี monster ตามทางอย่างเงี้ย เล่นก็ใช้ได้นะครับ อืม อุตส่าห์เรียบร้อย เอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเกม Genshin Impact นะครับ จบกันไปแล้วครับกับการทดสอบเครื่อง Huawei Matebook สิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Intel ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด นะครับ แรม ดี ดี อาร์ สี่ ขนาด แปด กิกนะครับ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก นะครับ Bluetooth ห้า แล้วก็ มีการ์ดจอเป็น Intel Iris นะครับ สามารถที่จะ ทำงานทั่วไปเนี่ยได้ค่อนข้างสบายนะ ไม่ติดปัญหาใดๆอยู่แล้วในเรื่องของ performance นะครับ เรื่องของคุณภาพตัวเครื่องคุณภาพหน้าจอนะครับ ก็ได้หน้าจอคุณภาพอยู่แล้วนะครับ สีสันสวยสดงดงาม แสงหน้าจอก็ค่อนข้างที่จะ สว่างนะครับ ตัวเครื่องการออกแบบดีไซน์ดูพรีเมียม ดูหรูนะ ดูเป็นของมีราคาแน่นอน เวลาคุณเอาไปใช้ข้างนอกนะครับ จะได้รู้สึกได้ความรู้สึกถึงความ ดูดีนะ เหมือน คนมีกระตัง <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ คือเราใช้เขาก็เหล่เรานะ อันนี้ อันนี้ผมพูดจริงๆ ก็ไม่ได้พูดเกินไปนะครับ เขาก็เหล่เราว่า เออโน้ตบุ๊กที่เราใช้มันเป็นโน้ตบุ๊กอะไรนะ เพราะมองไกลๆเนี่ย ถ้าไม่ได้เห็นโลโก้นะ มองจากทางด้านข้าง หรือว่ามองจากทางด้านหลังเราเนี่ย จะเขาจะเห็นหน้าเครื่อง ถ้าเขามองทางด้านหลังเขาก็จะเห็นหน้าเครื่อง มองแว็บแรกเนี่ยยังเป็น MacBook อยู่เลย ถูกไหม เนี่ย มองแว็บแรก MacBook MacBook มองใกล้ๆ เฮ้ยโหเว่ยว่ะ มองข้างๆก็ เออ MacBook พอมา ด้านนี้ปุ๊บ โอ้โหเว่ยตัวเบลเลอร์เลยแต่ก็คือใช้ได้นะ บางคนอาจจะไม่ชอบ ว่าเฮ้ยแหมดีไซน์จะไปเหมือนเขาทำไมอะเราทำมามันก็ต้องมีความเป็นเอกลักษณ์นิดหนึ่งถูกไหมแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรความจริง เรื่องของดีไซน์มันแล้วแต่คนชอบนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมก็ยอมรับตรงๆอ่ะผมชอบนะครับ MacBook ผมก็มีนะ Windows ผมก็มี MacBook ผมก็ขายไปแล้วนะครับ Windows เนี่ยผมยังมีเยอะเลย ขายแล้วก็ซื้อขายแล้วก็ซื้อว่าจะไม่ซื้อแล้ว แต่พอทำช่องก็ ไม่ได้เว้ยต้องซื้อมาโชว์เขาหน่อย พอคิดแบบนี้มันก็เลยต้องซื้อมาเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ทำยังไงดีนะ ก็ไม่เป็นไรซื้อมาผมก็เอามาทำรีวิวให้ดูนะครับ โอเค สรุปสำหรับตัว Huawei Matebook สิบสี่ ปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยังสามารถที่จะทำงานแล้วก็ตอบสนองความต้องการของทุกท่านได้แน่นอน ถึงมันจะเป็น ซี พี ยู ตัวเก่าปีที่แล้วเนี่ย แต่มันก็ยังคงตอบสนองคุณได้อยู่ในณปัจจุบันนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเราอย่าไปวิ่งไล่ตามมันมากนะครับ ถ้าเราไปวิ่งไล่ตามมันมาก เราก็จะ เหนื่อย <laughs> ถ้าเราวิ่งไล่ตามมันมาก เราก็จะมีของใหม่ๆมาใช้บ่อยๆ <laughs> ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น Intel ไอ สาม Gen สิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูในครั้งหน้าว่าการใช้งานเป็นยังไง ผมก็มีการรีวิวในเรื่องของ Overview ไปแล้วนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นะ อันเนี้ยหนักโลสี่ อันนี้ เอ้ย อัน อันนี้ อันเนี้ยหนักโลสี่ อันนี้นะ น่าจะหนักโล โลห้า โลหกมั้ง น้ำหนักพอๆกันเลย <laughs> น้ำหนักพอๆกันเลย เดี๋ยวนี้เป็นน้ำหนักมาตรฐานแหละ โน้ตบุ๊ก สิบสี่ นะครับ ต้องหนักประมาณโลสี่นะ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันในครั้งนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดกล่าวขออภัยนะครับ มีคำแนะนำ <coughs> คำติชมใดๆ สามารถแนะนำและติชมกันได้ที่คอมเมนต์ทางด้านล่าง แต่โปรดอย่าลืมนะครับ ด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะครับ <laughs> ชมได้ก็รับคำชมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ขอกล่าวขอบคุณทุกท่านเหมือนกันนะครับ ในวันนี้ก็ขอจบการ รีวิวลองของ Huawei Matebook สิบสี่ แต่เพียงเท่านี้ เจอกันครั้งหน้า วันนี้ขอกล่าวสวัสดี บ๊ายบายครับผม